ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพุธที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทักษิณยังต้องรอต่อไป นับถอยหลังรายวัน จากวันนี้ไปจนถึง ยี่สิบสาม มีนาคม ไม่วันใดวันหนึ่งลุงตู่ต้องประกาศยุบสภา ฉะนั้นวันที่เหลืออยู่จึงไม่มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกแล้ว นอกจากการเมืองเข้าสู่โหมดเลือกตั้งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วงเย็นวานนี้ สิบสี่ มีนาคม หลังประชุมครม.มาราธอน เจ็ด ชั่วโมงเต็ม วิษณุเครืองามบอกกับนักข่าวประจำทำเนียบรัฐบาลว่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมจะยังมีการประชุมครม.อยู่ตามปกติ ท่านนายกไม่ได้พูดอะไร พูดแต่เพียงว่าอาทิตย์หน้าประชุมครม.ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ยุบสภาก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เพราะยุบสภาแล้วรัฐบาลรักษาการยังคงประชุมคณะรัฐมนตรีหรือบริหารประเทศต่อไปได้ แต่อำนาจจะหายเกือบหมด ประเด็นนี้รัฐธรรมนูญบัญญัติเอาไว้ชัดเจนว่าทำอะไรก็ได้หรือไม่ได้บ้าง มาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คณะรัฐมนตรีที่พ้นจากตำแหน่งตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วงเล็บสอง และต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบแปด ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามเงื่อนไขดังต่อไปนี้ วงเล็บหนึ่ง ไม่กระทำการอันเป็นผลเป็นการอนุมัติงานหรือโครงการ หรือมีผลเป็นการสร้างความผูกพันต่อคณะรัฐมนตรีชุดต่อไป เว้นแต่ที่กำหนดไว้แล้วในงบประมาณรายจ่ายประจำปี วงเล็บสอง ไม่แต่งตั้งหรือโยกย้ายข้าราชการ ซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำ หรือพนักงานของหน่วยงานของรัฐ รัฐวิสาหกิจ หรือกิจการที่รัฐถือหุ้นใหญ่ หรือให้บุคคลดังกล่าวพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ หรือพ้นจากตำแหน่ง หรือให้ผู้อื่นมาปฏิบัติหน้าที่แทน เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน วงเล็บสาม ไม่กระทำการอันมีผลเป็นการอนุมัติให้ใช้จ่ายเงินงบประมาณสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็น เว้นแต่จะได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการการเลือกตั้งก่อน วงเล็บสี่ ไม่ใช้ทรัพยากรของรัฐหรือบุคลากรของรัฐ เพื่อกระทำการใดอันอาจมีผลต่อการเลือกตั้ง และไม่กระทำการอันเป็นการฝ่าฝืนข้อห้ามตามระเบียบที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนด ฉะนั้น สามสี่ วันนับจากนี้ฝุ่นยังคงตลบ เพราะการย้ายพรรคล็อตสุดท้ายเสร็จแล้วถึงจะเช็คขุมกำลังของแต่ละพรรคได้ว่าพรรคไหนได้เกิดหรือดับ แน่นอนครับพรรคเล็กน่าเห็นใจ โอกาสได้สสสักหนึ่งที่นั่งไม่ใช่เรื่องง่าย โดยเฉพาะสสบัญชีรายชื่อ ที่ต้องใช้เสียงประชาชนถึง สามจุดห้า แสนเสียง ต่อสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคน บางพรรคโตเร็วผิดคาด ก็พรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่นั่นแหละครับ ถึงวันนี้เลิกถามได้เลยว่า รวมไทยสร้างชาติจะได้สสพอเสนอชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหรือไม่ เพราะพรรคนี้จะได้สสเกิน ยี่สิบห้า คนแน่นอน ถึงตอนนี้น่าจะครึ่งร้อยขึ้นไป เลือกตั้งจริงจะเกินไปอีกเท่าไหร่ยังไม่ทราบครับ แต่น่าจะอยู่ในเส้นทางมีส่วนร่วมจัดตั้งรัฐบาลอย่างแน่นอน พลังประชารัฐของลุงป้อมถือว่าขาดทุนพอประมาณ เพราะสสไหลออกเยอะ กลุ่มสามมิตรน่าจะไม่เหลือ สมศักดิ์เทพสุทินสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจกับบ้านเก่าพรรคเพื่อไทยค่อนข้างแน่นอน แต่ขุมกำลังของลุงป้อมไม่ต่ำกว่าครึ่งร้อยแน่นอน ต่างกับภูมิใจไทยที่มีสสไหลเข้ามากที่สุด ทำให้เสี่ยหนูอนุทินชาญวีรกูลมีพลังในการต่อรองทางการเมืองมากกว่าเดิม พรรคนี้ว่ากันหลักร้อย ประชาธิปัตย์ประคองตัวให้ได้สสเท่าเดิมถือว่าเก่งมากแล้ว แต่ก็ยังเป็นงานหินเพราะสสระดับแม่เหล็กลาออกไปเยอะพอสมควร อย่างไรเสียพรรคประชาธิปัตย์ยังมีเสียงสสมากพอเสนอชื่อจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อย่างแน่นอน ประเด็นที่สี่ พรรคที่กล่าวมานี้หากยังจับมือทำงานการเมืองกันต่อ ยังมีโอกาสลุ้นรวมเสียงสสเกินกึ่งหนึ่งคือ สองร้อยห้าสิบ เสียงสูงมากทีเดียว เพราะฝั่งฝ่ายค้านที่มีอยู่เจ็ดพรรคอาจเหลือแค่สามพรรค สองพรรคที่ยังเหลืออยู่แน่ๆคือเพื่อไทยกับก้าวไกล ส่วนพรรคเล็กที่เหลือไปลุ้นเอา นั่นเพราะกว่าจะได้สสมาแต่ละที่นั่งเลือดตาแทบกระเด็น เพื่อไทยโอกาสได้สสเกินสองร้อยเสียงแทบเป็นไปไม่ได้ เข็นได้มากที่สุดไม่น่าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเสียง ขณะที่ก้าวไกลต้องยอมรับว่าด้วยระบบเลือกตั้งบัตรสองใบเราจะไม่เห็นปรากฏการณ์แบบที่เกิดขึ้นกับพรรคอนาคตใหม่อีกแล้ว อีกทั้งกระแสพรรคก้าวไกลไม่ได้เปรี้ยงปร้างเหมือนพรรคอนาคตใหม่ เคยได้รับเมื่อครั้งการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ฉะนั้น ได้มา ห้าสิบ ที่นั่งก็ถือว่าเก่งมากแล้ว การจัดตั้งรัฐบาลจึงมีโอกาสสูงที่จะวนกลับไปสูตรเดิม ที่ต่างไปคือเก้าอี้นายกรัฐมนตรี ใครจะมานั่ง ลุงป้อม ลุงตู่ เสี่ยหนู จุลินทร์ ทุกคนล้วนมีโอกาส แต่จะมากน้อยแตกต่างกัน นี่ยังไม่พูดถึงดีลลับดูไบนะครับ เพราะการเมืองสามารถพลิกได้เสมอ อยู่ที่ข้อมูลในขณะนั้นๆว่าใครมีข้อมูลใหม่หรือไม่ การที่พรรคเพื่อไทยหาเสียงชนะเลือกตั้งแลนสไลด์ไม่คบใคร ตัดพรรคพี่พรรคน้อง ขอตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ใช่ว่าจะดีเสมอไป แม้การเมืองจะไม่มีมิตรแท้ศัตรูที่ถาวร แต่การกระทบกระทั่งกันรุนแรงระหว่างการเลือกตั้ง มีผลต่อการจับมือกันตั้งรัฐบาลได้เช่นกัน จับตาดูพรรคไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไว้ เพราะหากเพื่อไทยพลาดการเป็นรัฐบาล เพราะสสขาดไป สิบถึงยี่สิบ เสียง ก็จะเป็นฝีมือพรรคไทยสร้างไทยนี่แหละครับ เพราะนี่คือตัวตัดแต้มของเพื่อไทยในภาคอีสาน โดยเฉพาะคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ ครับ เรียงลำดับสิ่งที่อาจเกิดขึ้นพอหอมปากหอมคอ แต่ฟันธงได้ผลการเลือกตั้งครั้งที่จะถึงนี้ สองขั้วการเมืองสูสีคู่คี่ ไม่ต่างจากการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผลคือ ทักษิณยังต้องรอต่อไป ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำ เพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ เคออมสตูดิโอ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด ห้า สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ส่งทั่วประเทศ